อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
หลายๆคนในช่วงนี้ที่อาจจะแบบว่าอัปเดตแอปต่างๆในมือถือใช่ไหมคะ แล้วสมมุตินะ คุณผู้ชายอัปเดตเสร็จ แฟนผู้หญิงมาหยิบเปิด เธอโหลดเว็บปลอมมาใส่ในมือถือแล้วเนี่ย X เนี่ย X เนี่ยคืออะไร ให้ตายสิ Elon มัสก์เขาแผลงฤทธิ์อีกแล้ว คือเราได้ยินกระแสข่าวว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อจาก Twitter เพราะเขาก็เป็นเจ้าของเขาซื้อกิจการมาใช่ไหมคะ จะตั้งให้เป็นซูเปอร์แอปคล้ายๆเหมือน WeChat ของจีนเขาเปรยมาอย่างนี้ และตั้งชื่อว่า X Corp นะคะ แล้วล่าสุดก็คือเปลี่ยนไปหมดเลย โลโก้ในแอปพลิเคชันเนี่ยก็คือเป็นตัว X แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็นนกสีขาวใน background สีฟ้าน่ารักน่ารักของ Twitter ก็เปลี่ยนไปเป็น X สีขาว background สีดำ ซึ่งหลายๆคนไม่ถูกจริตปูเป้เองดูแล้วก็แบบมันจะเท่เหรอ เพราะว่าเวลาเขาตั้งชื่อลูกเขาคนล่าสุดเนี่ยไอตัวสัญลักษณ์คณิตศาสตร์อะไรนั่นน่ะมันก็อ่านยากแต่คือถามว่าดูแล้วมันไม่ค่อยโดนจริตเลย แล้วมันกลายเป็นที่มาของโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาถามว่า WTF is X นะคะ X มันคืออะไรกันวะ
What the
คือแบบตื่นมา ก็ตกใจ
what the what the is X
what the ใช่ แล้วก็แบบเวรกรรมเนี่ย เกิดใครมาไถดูนึกว่า โอ้โห ไอ้นี่มันหมกมุ่นโหลดแอปโป๊ไว้เลยเหรอว่า X และที่มันตลกไปกว่านั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนเพลงของวง X Japan นะคะ คุณโยชิกิมือกลองแล้วก็มือเปียโนของวงเนี่ย แกก็ทวีตเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีภาษาอังกฤษพ่วงท้ายเปรยๆว่า ถ้าเกิดบัญชี @TwitterJapan มันจะต้องเปลี่ยนกลายเป็น X Japan อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าวงของเรา X Japan ได้มีการจดเครื่องหมายการค้าไว้แล้วเรียบร้อย และผลปรากฏว่าทางTwitter
อืม
Japan เนี่ยเขาก็เหมือนกับตายแล้วแม่เจ้า ใครจะไปกล้าใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นat น่าจะเป็น at Japan เฉยๆอะพี่วีประมาณนี้
เหรอ
แล้วก็โลโก้ใช่ at Japan แล้วโลโก้ก็เปลี่ยนเป็นตัว X ก็คือถ้าเราดูผ่านๆก็แบบX ข้างล่างเป็น Japan แต่มันก็ไม่ใช่ว่า X Japan ไงฮะ แต่แบบเนี้ยแหละความวุ่นวาย แล้วคือหลายๆคนก็บอกมันหมิ่นเหม่นะเธอสมมุติว่าเราจะหาแบบจะให้พิมพ์ Japan X มันก็ออกไปเป็นหนัง AV ของญี่ปุ่นอีกหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ยแล้วจะให้เรียกอะไรจากนี้ไปจะให้ฉันเรียกทวีตก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเธอลบนกทวีตทวีตจิ๊บจิ๊บออกไปแล้วให้เรียกแบบฉันเพิ่ง X ข้อความมาเธอไปดูเหรอมันแบบแปลกๆนะ
มันงงๆนะคือ X มันก็มีความหมายของว่าอดีตด้วยไงใช่ไหม ex boyfriend ex girlfriend ใช่ไหมครับ ex boss อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมดูจากสีเนี่ยคือเขาพยายามอยากจะแบบ
ค่ะ
Threads หรือเปล่าเพราะว่า Threads ก็ออกมาเป็น สีขาวกับดำ
ขาวดำ
TikTok ก็ขาวกับดำ หรือเปล่าเออแล้วก็นั่นเป็นสีฟ้ากับขาวอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอ่ะในแง่ของสี
อืม ค่ะ
เหมือนกับ TikTok แล้วก็เหมือนกับทาง Threads แล้วก็เพื่อจะหลอกล่อไงบางคนอาจจะไม่ทันดูก็กดกดเข้าไปแล้วบางทีพอกดเข้าไปแล้วอ่ะถูกไหมครับเพราะว่า Facebook เนี่ยมันก็ฟ้าขาว แต่ว่า
อ่า
ใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเพราะว่าแต่ว่านี่คือ Threads เนี่ยมันมาชนกับ ไอ Twitter โดยตรงไงคือ Facebook กับ Twitter ก็เปรียบเทียบกันเป๊ะๆก็ไม่ได้มันคนละฟังก์ชันกันใช่ไหมครับแต่ว่าแล้ว TikTok ก็จะเพิ่มฟีเจอร์ของการให้
ค่ะ ค่ะ
text ได้อีกด้วยเนี่ยใช่ไหมครับผมเลยเอ๊ะมันเป็นการชนกันระหว่าง
ใช่
TikTok X แล้วก็ตัว Threads ของทาง Meta เลยเป็นสีเดียวกันไม่แน่ใจ
ค่ะแต่ว่า
ผมวิเคราะห์เองอาจจะผิดอาจจะถูกไม่รู้
ค่ะ
ยังไม่ได้ไปฟังวิธีคิดของเขาแต่ว่าไอ้แค่ชื่อ X X มีมันเนอะต้องใช้คำว่า X แทน tweet เนี่ยผมว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแหละ
มันฟังแล้วมันไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อกี้พอพูดถึงแอป
ใช่
Threads เนี่ยนะคะ Mark Zuckerberg ล่าสุดก็ยอมรับว่าหลังจากที่เปิดตัว โอ้โห แรงเลยมีถึง 100 ล้านบัญชีผู้ใช้ภายในระยะเวลาที่แป๊บเดียว แต่ณตอนนี้เนี่ยก็คือคนเหมือนกับไม่ค่อยที่จะ active ในแอปของ Threads แล้ว เพราะเขาบอกว่า วิธีการใช้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อน แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์บางอย่างที่คนยังคิดถึงที่ Twitter เนี่ยมีแต่แอป Threads ให้ไม่ได้
ใช่
รวมถึงหลายๆคนที่ยังคงอยากจะใช้
ใช่
Account หลุมในการส่องบัญชี 18 บวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเสาะแสวงหาเอาในสิ่งที่เขาคุ้นเคยในแพลตฟอร์มเดิมๆนะคะ แล้วก็
ซึ่งตอนนี้
คืนชีพ
ซึ่งตอนนี้ยิ่งใช้ชื่อ X เนี่ยมันยิ่งเข้าทางเลยนะ
โอ้ตายละ Elon นี่แกคืนชีพคานเย่เวสต์ขึ้นมาธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยคานเย่โอ้โห การทวีตของเขาเนี่ยทำให้ถูกสะบั้นสัญญากับ Adidas รองเท้า Yeezy ที่คนแบบอุ้ยไป up ราคากันพังพินาศ Balenciaga เพราะว่าแกเนี่ยไปโพสต์ ไปแขวะเกี่ยวกับคนที่
เกลียดยิวอ่ะ อืม
ใช่คนยิว แล้วพอ
อืม
Elon มัสก็แบบเราเปลี่ยนเป็น X แล้วเราให้โอกาสคุณนะคานเย่ก็คือ บัญชีคานเย่สามารถกลับมาโพสต์กลับมาทวีตหรือ X อะไรของเขาเนี่ย แต่ Elon ก็บอกว่า ในบัญชีคานเย่จะไม่สามารถรับพวกสปอนเซอร์ คือเป็นบัญชีเหมือนบัญชี
<laughs>
low rank อะค่ะไม่ใช่บัญชีเซเลบอะก็คือจะโพสอะไรก็โพสไป แต่มันจะไม่มีสปอนเซอร์โพสที่จะแถมเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วคานเย่ก็แบบสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี หนูจะไม่โพสอะไรบ้าบอทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมอีกแล้วครับอ่ะเดี๋ยวรอดูรอดูต่อไป
คานเยจะทนแรงยั่วจนกลายเป็นคานยั่วไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายครับเราจะมาดูเรื่องของ
ค่ะ
AI กันหน่อยนะครับปัญญาประดิษฐ์ว่ามันเป็น threats หรือว่ามันเป็นตัวช่วยให้กับคนที่เป็น creator ทั้งหลายนะครับนี่เมื่อกี้ยังไม่ต้องพูดถึงการเปลี่ยนจากทวีตมาเป็น X เนี่ยก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนไทยหลายๆกลุ่มหลายๆคนที่อาจจะออกเสียง ไม่ได้ก็ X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  อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะจะมีสักกี่คนที่จะ X
ใช่
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand